ทีนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง เก้า โมดุลให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรื่อง เก้า โมดุลนี้นะครับ โมดุลที่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารการเปลี่ยนแปลงครับ การบริหารการเปลี่ยนแปลงจะมีความเกี่ยวข้องกับข้อเสนอการเปลี่ยนแปลง หรือที่เรียกว่า Blueprint for Change นะครับ การปฏิรูปการศึกษา ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ภายใต้ กรอบ สี่ ใหม่ครับ ก็คือไทยครูฐานหารนะครับ ก็คือคนไทยยุคใหม่ ครูยุคใหม่ การพัฒนาสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ใหม่ และก็การพัฒนาระบบบริหารจัดการใหม่นะครับ ซึ่ง ทีนี้การวางแผนการเปลี่ยนแปลงอย่างมีระบบก็จะมีอยู่ ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องของทีม นะครับ การสร้างทีมเจ้าภาพนะครับ อันดับต่อมาก็คือเรื่องการพัฒนาวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันดับสามคือการวางแผนและกำหนดตัวชี้วัด อันดับสี่ก็คือการพัฒนาโครงสร้างที่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลง และก็อันที่ห้านะครับก็คือการดำเนินการและหยั่งรากการเปลี่ยนแปลง ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีอยู่สี่ระดับนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลง หรือที่ว่าสปอนเซอร์นะครับ ก็คือผู้มีอำนาจในการอนุมัติให้มีการเปลี่ยนแปลง สอง ผู้สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือผู้ให้การสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรม สาม ผู้บริหารการเปลี่ยนแปลงนะครับ หมายถึงผู้ที่วางแผนและทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ และสี่ครับคือผู้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ หมายถึงผู้ที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ก็ สี่ด้านหลักนะครับที่รับผลกระทบแน่ๆจากการเปลี่ยนแปลงองค์การนะครับ ก็คือโครงสร้างขององค์การ บุคลากร กระบวนการทำงาน แล้วก็วัฒนธรรม ของการทำงานนะครับ ก็ความสัมพันธ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงก็จะพูดถึงเรื่องของผู้อุปถัมภ์ผู้สนับสนุน ผู้บริหารการเปลี่ยนแปลง และก็ผู้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเป็นระดับประเทศนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่รัฐมนตรี นะครับ เป็นผู้อุปถัมภ์ แล้วก็ผู้สนับสนุนก็คือสพฐนะครับ ผู้บริหารการเปลี่ยนแปลงก็คือเขตครับ ผอ.เขต แล้วก็ผู้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือบุคลากรทางการศึกษานะครับ ถ้าหากมองระดับเขตพื้นที่นะครับ ผู้อุปถัมภ์ก็คือผอ.เขต ผู้สนับสนุนก็คือรองผอ.เขต และก็กลุ่มสน.ต่างๆนะครับ ผู้บริหารการเปลี่ยนแปลงก็คือผู้อำนวยการโรงเรียน และก็ผู้ที่ต้องเปลี่ยนแปลงก็คือครูครับ ระดับโรงเรียนก็ไล่มาตามลำดับนะครับ ก็คือผอ.โรงเรียน รองผอ.โรงเรียน หัวหน้าฝ่าย และก็ครูนะครับ ครับทีนี้สำหรับโมดูลที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์บริบทความท้าทายของการบริหารนะครับ ก็จะใช้สามแนวคิดนะครับ แนวคิดที่หนึ่งก็คือ วินิจฉัยองค์การครับ แนวคิดที่สองคือแนวปฏิบัติจินตปัญญาศึกษานะครับ แนวคิดที่สามก็คือแนวคิดวิเคราะห์เชิงระบบนะครับ ทั้งนี้การวินิจฉัยองค์การก็นิยมใช้ SWOT Analysis นะครับ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายนอก เรื่องของจุดแข็งจุดอ่อน โอกาสอุปสรรคอันนี้เราก็น่าจะชัดเจนนะครับ และก็เรื่องของการวิเคราะห์สภาพภายในองค์การครับ วิเคราะห์ ได้จากถ้าเป็นภายในฮะวิเคราะห์ได้จาก ซี เอ็ม แล้วก็ เจ็ด เอส นะครับ ซี เอ็ม ก็คือ Man ครับ คน Money เงิน Material วัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ Management การบริหารจัดการครับ ส่วน เจ็ด เอส ก็จะมีเรื่องของ Share ครับ ค่านิยม Structure โครงสร้าง Strategy กลยุทธ์ System ระบบนะครับ Style รูปแบบการบริหาร Staff การจัดหาบุคลากร และก็ Skill ทักษะนะครับ ส่วน การวิเคราะห์สภาพภายนอกครับ ก็วิเคราะห์ได้จากสิ่งที่เรียกว่า ซี พี อี เอส นะครับ C แล้วก็ พี อี เอส ที C นี่มาจาก Customer ครับ คือลูกค้า ลูกค้าที่นี้ก็คือนักเรียนนะครับ ส่วน P ก็ Politics นะครับ E Economic เอ่อ E คือสภาพแวดล้อมนะครับ Environment นะครับ หรือไม่ก็เป็น Economic ก็ได้นะครับ แล้วก็ S ก็คือ Society T ก็คือเทคโนโลยีนะครับ โอเคครับ ต่อไปโมดูลที่สามครับ ก็คือ Good Governance Good Governance ก็หลักการก็นิคุณโปร่งร่วมชอบค่านะครับ นิติธรรมคุณธรรมโปร่งใสมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็หลักความคุ้มค่า ส่วนโมดูลที่สี่ครับคือการนำองค์การนะครับ การนำองค์การก็จะมีอยู่สองส่วนสำคัญนะครับ ก็คือ กระบวนการนำองค์การ แล้วก็ การรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ หรือ ซี เอส อาร์ นั่นเอง ทีนี้ในเรื่องของการนำองค์การเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการกำหนดทิศทางครับ กำหนดทิศทางได้แล้วเนี่ยจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารสร้างความเข้าใจ สร้างบรรยากาศเป็นแบบอย่างที่ดี นะครับ แล้วก็ทบทวนผลแล้วก็ปรับปรุงต่อไปนะครับ รวมถึงโมดูลสี่นี่พูดถึงเรื่องการนำองค์การ ซึ่งมีอยู่สองอันนะครับ คือกระบวนการนำแล้วก็ ซี เอส อาร์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเทคโนโลยีการบริหารการศึกษาครับ เทคโนโลยีการบริหารการศึกษาก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับ ที่พูดถึงในหนังสือเล่มนี้นะครับ หนึ่งก็คือ Balance Scorecard นะครับ หรือว่า บี เอส ซี บี เอส ซี ก็คือเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการวัดและประเมินผลองค์การ หลักความสมดุลสี่ด้านครับ ก็คือ การเงิน ลูกค้า กระบวนการภายใน และการเรียนรู้และพัฒนาครับ มีอยู่สี่อันนะครับ F การเงิน C ลูกค้า I กระบวนการภายใน และ L คือการเรียนรู้และพัฒนาครับ เทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการบริหารการศึกษาอันที่สองครับ ก็คือ ที คิว เอ็ม ครับ Total Quality Management นะครับ ก็คือเรื่องของการควบคุมคุณภาพแบบเบ็ดเสร็จครับ ทุกๆด้าน และทุกๆกิจกรรมนะครับ ทีนี้ ที คิว เอ็ม เนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของสามประการครับ ก็คือ Customer Process แล้วก็ Total นะครับ Customer คือผู้ผู้บริโภคครับ Process คือกระบวนการ แล้วก็ Total คือผลรวม การมีส่วนร่วม สรุปคือเรื่องของมุ่งไปที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าครับ สองคือปรับปรุงกระบวนการทำงาน สาม ก็คือเรื่องให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ อันที่สามครับ อันนี้สำคัญมาก คิว อาร์ Code มันเป็นรหัสเมทริกครับ หรือว่าบาร์โค้ดสองมิตินะครับ มีลักษณะของการสร้างฐานข้อมูลที่ง่ายสะดวกและรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่มาใช้ในการบริหารการศึกษาครับ โมดูลที่ห้าครับ เป็นเรื่องของการวางแผนและกำหนดยุทธศาสตร์นะครับ ก็ โอ ดี ครับ Organization Development คือการพัฒนาองค์การครับ มีสองส่วนก็คือพัฒนาคนกับพัฒนาระบบนะครับ การพัฒนาอย่างเป็นระบบก็ต้องมี พี ดี ซี เอ นะครับ อย่างเช่นกรอบในการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ตามคำรับรองการปฏิบัติราชการของส่วนราชการก็มีอยู่สี่มิตินะครับ ก็คือด้านประสิทธิผล ด้านคุณภาพ การให้บริการนะครับ ด้านประสิทธิภาพของการปฏิบัติราชการ และก็ด้านการพัฒนาองค์การ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ สิบห้า สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ นะครับ อัตราส่วน ประสิทธิผลก็จะเยอะที่สุดนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องของโมดูลที่หกครับ โมดูลที่หก จะพูดถึงเรื่องของการนำแผนยุทธศาสตร์ไปสู่การปฏิบัตินะครับ ระบบการบริหารผลการปฏิบัติงานหรือว่า Performance Management System หรือ พี เอ็ม เอส นี่มีสี่กระบวนการครับ ก็คือมีการกำหนดเป้าหมายองค์การ กำหนดได้แล้วก็มีการวินิจฉัยองค์การหรือว่า สวอต นะครับ แล้วก็วางแผนยุทธศาสตร์ และกำหนดตัวชี้วัดระดับองค์การ จากนั้นก็มีการประเมินผลการปฏิบัติงานองค์การ และก็การป้อนกลับของข้อมูลนะครับ โอเคครับ ต่อไปโมดูลที่เจ็ดนะครับ เป็นเรื่องของการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม การสร้างเครือข่ายก็มีอยู่สี่ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเชื่อมโยงเครือข่าย หรือการสร้างเครือข่ายนะครับ อันที่สองก็คือการประเมินความพร้อมของเครือข่ายครับ อันที่สามคือการดำเนินการปฏิบัติด้วยเครือข่าย และอันที่สี่ครับการตรวจสอบและประมวลผลงานของเครือข่าย ระดับการมีส่วนร่วมนะครับ ก็มีส่วนร่วมอยู่สองระดับครับ ระดับที่หนึ่งก็คือการมีส่วนร่วมระดับกระทรวง ระดับที่สองคือการมีส่วนร่วมระดับเขตพื้นที่การศึกษาครับ ถ้าพูดถึงการมีส่วนร่วมกระบวนการมีส่วนร่วมในระดับกระทรวงจะมีห้าขั้นตอนนะครับ ประกอบไปด้วยกำหนดประเด็นสาธารณะ กำหนดยุทธศาสตร์ระดับกระทรวง จัดทำร่างกฎหมาย จัดสรรทรัพยากร และออกแบบและจัดบริการสาธารณะนะครับ ต่อไปประเด็นที่สองก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมของเขตพื้นที่การศึกษาก็มีอยู่สี่ขั้นตอนครับ หนึ่งคือปรึกษาหารือวางแผน สอง ปฏิบัติและดำเนินการ สาม ติดตามประเมินผล สี่ จัดสรรผลประโยชน์นะครับ เทคนิคการมีส่วนร่วม เราจะพูดถึงเรื่องระดับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ จะมีอยู่ ห้า ระดับ ก็คือ รับแสดงกระบวนการร่วมงานตัดสินใจ รับ รู้ แสดงความคิดเห็น เข้าร่วมกระบวนการ เข้าร่วมงานและ มีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ ก็จะมีระดับอยู่ ห้า ระดับ โมดูลที่ แปด ครับ เป็นเรื่องของการควบคุมการวัดประเมินและการจัดการความรู้นะครับ เรื่องการวัดก็เป็นการกำหนดขนาดปริมาณจำนวนนะครับ โดยมีมาตราการวัดนะครับ ส่วนการประเมินก็เป็นการตัดสินคุณค่าของสิ่งที่ต้องการวัดนะครับ โดยเทียบกับเกณฑ์ความเกณฑ์ที่เรากำหนดขึ้นนะครับ ทีนี้การควบคุมฮะก็มีอยู่ สาม ระดับนะครับ ควบคุมระดับปฏิบัติการ เหมาะสำหรับผู้บริหารต้นนะครับ ควบคุมระดับกลยุทธ์ก็ผู้บริหารระดับกลางเอ้ยกลวิธีครับระดับกลาง ส่วนกลยุทธ์ก็ระดับสูงนะครับ ทีนี้การจัดการความรู้ก็จะมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนครับ Knowledge Management มี เจ็ด ขั้นตอนนะครับ ก็คือการบ่งชี้ความรู้ การสร้างและแสวงหาความรู้ การจัดการความรู้ให้เป็นระบบ การประมวลและการกรองความรู้ การเข้าถึงความรู้ การแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้และการเรียนรู้นะครับ ก็ใช้โมเดล ปาทู นะครับ อันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับ โมเดลสุดท้ายครับ คือโมเดลที่ เอ้ย โมดูลสุดท้ายนะครับ คือโมดูลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ก็ มี เจ็ด ขั้นตอนครับ กระตุ้นและเปิดรับความคิดเห็น สอง ดำเนินการตามขั้นตอน สาม ประเมินความคิด ให้ข้อมูลย้อนกลับ สี่ นำความคิดไปปฏิบัติ ห้า ทบทวนขยายผลแนวคิด หก ชื่นชม ยกย่องและประกาศความสำเร็จ เจ็ด วัดผลทบทวนและปรับปรุงนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ เก้า โมดุลนะครับของ การสอบครั้งนี้ซึ่งคิดว่าน่าจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง